เรียง ดีจ้ะอันนี้ก็สวย สวยงามมาก มันชื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้จักชื่ออีก ได้แต่ปลูกจ้ะปลูกแต่ไม่รู้จักชื่อต้นไม้ สวยงาม เห็นแต่ว่าสวย เพราะความชอบเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันจ้ะ บางคนก็ชอบไอ้นู่นบางคนก็ชอบไอ้นี่แต่เราชอบต้นไม้ นี่ สวยเจี๊ยบมากๆเลย
จะบอกว่าฝนตกแล้ว
กบบังนี่ไหม นี่ต้นไม้ที่อยู่ในตู้อบแต่ไม่ได้อบจ้ะ นี่ชายชน สวยมากอันนี้ สีแดง
นี่มันจะกลายแล้วหรือเปล่าเนี่ย
มันมีอยู่สองต้นนะลูกที่มันแดงแบบเนี้ย เนี่ย สวย แต่ว่าถ้าให้ชอบว่าชอบนะ ชอบแบบที่มีสีเขียวๆปนอาจจะสวย
มาดูต้นอื่นมั่ง
เนี่ยถ้าชอบ แม้ว่าแบบนี้มันสวยกว่า นี่จ้ะ
สวยมากเลย
ที่มีสีเขียวปนนี่จะสวย มาก มาดูอันนี้นะจ๊ะอันนี้คือ สุดยอดของความสวยเลยจ้ะ นี่
โอ้ย
ยอดแตกหลอดออกมาก็จะเป็นสีแดงหมดเลย
สุดยอดมากต้นนี้
สวยงาม กระถางนี้สุดยอดมากจ้ะ สวยงามจริงๆ สวยมากๆบอกไม่ถูกพูดได้คำเดียวว่าสวยสวย เนี่ยดูที่เนี่ย อันนี้ต้นอะไรเอ่ยใครๆรู้บ้างไหมจ๊ะ รู้แต่ว่าสวย เขาจะด่าง ใครรู้จักชื่อบ้างแท็กมาบอกกันบ้างนะจ๊ะ ว่าเขาชื่ออะไร ปลูก ปลูกได้แต่ว่าไม่รู้จักชื่อ อันนี้ก็สวยจ้า นี่ สวยงามมากๆเลยจ้า เอาลงตู้ อันนี้ล่ะชื่ออะไร มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยบ้านเรา ต้นไม้ที่สวยงาม นี่แหละจ้า ที่ทำให้เรามีความสุข อยู่กับเขาแล้วเราไม่เครียด มีแต่ความสบายใจ